เอาเลยครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่อง AlexKuNTH นั่นเองนะครับผม จริงๆแล้วเนี่ยวันนี้เนี่ยก็ไม่ได้มีtopic อะไรเป็นพิเศษหรอกนะครับผมแต่ว่าเราก็จะมาพูดกันเล็กๆน้อยๆนะครับผมตอนนี้ Steam Deck อยู่กับผมมาเป็นระยะเวลา ห้า วันนะครับผมแล้วก็ผมก็เล่นมันอย่างเมามันเลยนะ ตอนนี้ก็กำลังเล่น Dark Souls สาม อยู่นั่นเองนะครับผม แต่ว่าวันนี้นะครับก็จะมาพูดคุยกันชิวๆนะครับผมเกี่ยวกับเรื่องของ Steam Deck นะครับผม ผมเคยบอกไปในวิดีโอที่แล้วนะครับว่าหลักๆแล้วเนี่ยผมซื้อ Steam Deck มาเพราะว่าเราอยู่ข้างนอกบ่อยนะครับผมคือจริงๆมันก็ไม่ได้บ่อยขนาดนั้นหรอกนะครับผมแต่หมายถึงว่าในช่วงเวลาที่เราจะต้องไปอยู่ที่อื่นนะครับ เราก็จะมีอุปกรณ์ไว้เล่นตัว พี ซี เราด้วยนะครับผม ตัวเนี้ยที่ผมมีเนี่ยของ Steam Deck เนี่ยเป็น หกสิบสี่ กิกนะ พูดตรงๆว่ามันไม่พอเว้ย ตอนนี้ผมกำลังคิดอยู่ว่าอยากจะซื้อ เอส ดี card มานะครับ แต่ว่าจริงๆผมสั่ง เอส เอส ดี ไปด้วยแล้วล่ะนะครับ ก็รอมาส่งอยู่ ไม่รู้เหมือนกันทำไมมันนานอย่างนี้นะผมมันน่าจะติดตอมอหรืออะไรของมันเนี่ยแหละนะครับ แต่ก็ นานเอาเรื่องเลยนะครับ ทีนี้นะครับผมหลังจากที่เล่น Steam Deck มา ห้า วันนะครับผมมีปัญหาจุกจิกหรืออะไรหรือเปล่า หรือว่าประสบการณ์การเล่นมันดีไหมนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่า มันค่อนข้างที่จะดีนะครับผม แต่ว่าก็ยังมีจุดที่เป็นปัญหาอยู่นะครับ อย่างแรกเลยคือเรื่องความร้อนครับ ความร้อนเนี่ยค่อนข้างชัดนะครับ ว่าเวลาเราเล่นเกมอะไรพวกนี้เนี่ย มันจะร้อนหนักกว่าที่ผมใช้ Nintendo Switch เล่นซะอีกนะครับผม อย่างตอนนี้นะผมมือผมบังอยู่ตรงที่รูระบายความร้อนนะครับ ก็ค่อนข้างจะชัดว่ามันมีความร้อนออกมาจากตัวเครื่อง Steam Deck เนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผมเมื่อเทียบกับ Zelda ที่เราเล่นบน Nintendo Switch เนี่ยมันจะต่างกันค่อนข้างเยอะเลยนะครับผม อีกส่วนหนึ่งนะครับที่ผมมองว่ามันเป็นปัญหานะ นั่นก็คือเรื่องของ ปุ่มหลังนั่นเองสำหรับผมแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่ามันกดยากนะครับ เวลาผมเล่น Dark Souls เนี่ยนะครับผมผมปรับให้ปุ่มหลังเนี่ยนะครับผมเป็นปุ่มวิ่งนะ คือตอนนี้มันเชื่อมจอย Switch อยู่นั่นแหละมันก็เลย กดไม่ไป <laughs> แต่ว่าเวลาผมกดปุ่มหลังแล้วมันไม่ค่อยจะติดเท่าไหร่ ตอนแรกเนี่ยผมเชื่อว่าการที่มี back button มาให้ถึง สี่ ปุ่มเนี่ย น่าจะทำให้การเล่นเกมของผมเนี่ยทำได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับผม แต่ปรากฏว่า back button ของ Steam Deck เนี่ยมันค่อนข้างที่จะส่วนตัวผมนะ มันค่อนข้างที่จะแข็งแล้วก็กดค่อนข้างยาก เมื่อเทียบกับ back button ของ i n e หรือแม้แต่ตัว Holy เองนะครับที่มันมีปุ่มเดียวก็จริง แต่ว่า มันใช้ง่ายกดง่ายสะดวกดีนะครับผม อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเพราะอะไรอาจจะเพราะว่า Steam Deck เขาทำมาให้มันมีความแข็งแรงทนทานละมั้งก็เลย นั่นแหละ นอกเหนือจากนั้นครับก็จะเป็นปัญหาประปรายนะครับ อย่างที่ชัดเลยนะ แล้วก็ค่อนข้างน่ารำคาญเลยนะครับ ตอนนี้ Dark Souls ของผมที่เล่นอยู่นี้นะครับผม ผมได้ทำการปิดการเชื่อมต่อ อินเทอร์เน็ตไว้นะครับผม เพราะว่าผมไม่แน่ใจว่ามีใครเป็นเหมือนผมหรือเปล่า แต่ว่าผมเป็นเฉพาะเกม Souls นะ เหมือนว่า Wi-Fi จะหลุดบ่อย ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันเป็นเฉพาะเกม Souls หรือเปล่า เพราะว่าก่อนหน้านี้ผมเล่น Little Witch Nobeta ซึ่งมันเป็นเกมออฟไลน์อยู่แล้ว ในขณะที่เกม Souls เนี่ย มันจะต้องต่ออินเทอร์เน็ตตลอดเวลานะครับ เพื่อที่จะ ให้มี session ออนไลน์เกิดขึ้นได้เวลามีคน invade หรืออะไรก็ตามแต่นะครับ แต่อันนี้ผมตัดสินใจที่จะปรับออฟไลน์ไปเลยนะครับ เพราะว่าด้วยความที่นึกออกปะผมเล่นเล่นอยู่กำลังตีบอสอยู่อย่างเงี้ย แล้วมันก็ขึ้นมาว่าหลุดการเชื่อมต่อ จบเลย กลายเป็นว่าเราต้องไปเล่นใหม่อย่างนั้นนะแล้วก็จะมีปัญหาอีกนิดหน่อยนะครับ อย่างเช่นเรื่องของ bug เสียงนะครับผมอันนี้เป็นค่อนข้างบ่อยนะ สมมุติผมเผลอกด Steam นะปุ่ม Steam หรือว่าจุด สาม จุดตรงนี้นะครับ แล้วบางทีมันมีเสียงของ ยู ไอ เวลาเราแบบว่าเปลี่ยนหมวดหมู่ตึ๊ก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 ดังรัวๆเลยนะครับผมก็อันเนี้ยตอนแรกแก้ปัญหาไม่ได้นะครับผมแต่ว่าหลังๆก็รู้แล้วอ๋อถ้าจะแก้ปัญหาก็คือกดสักปุ่มหนึ่งขึ้นมาเดี๋ยวมันก็จะหายไปเองนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับที่เป็นปัญหาเหมือนกันสำหรับผมที่เจอในการใช้งาน Steam Deck นะครับ นั่นก็คือเรื่องของการ Capture นะครับผมคือผมใช้ตัว AverMedia Live Gamer Mini นะครับผมซึ่งไอตัวนี้เนี่ย มันใช้งานได้ดีนะครับ ไม่ว่าจะ Steam กับโทรศัพท์มือถือ หรือแม้กระทั่งตัว Nintendo Switch นะครับผมในส่วนของ Steam Deck เนี่ยก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ แต่ผมจำเป็นที่จะต้องใช้เจ้าตัวนี้ ประเด็นสำคัญคือเวลา cast หน้าจอเข้าไป โอ บี เอส แล้วเนี่ย เสียงเกมมันไม่ได้มาด้วยครับ อันนี้เป็นปัญหาที่ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าแก้ยังไง อันนี้ผมยังไม่ได้ไปดูเลยนะ เออ แต่ว่ามันน่าจะมีวิธีแก้ได้แหละนะครับผมผมเชื่ออย่างนั้นนะครับ ส่วนสุดท้ายที่มองว่ามันเป็นปัญหานะครับผม คือผมจะไม่พูดเรื่องน้ำหนักนะ คือถามว่าเราเล่นเกมเนี่ย บางทีผมแบบเปลี่ยนอิริยาบถในการใช้ Steam Deck บ่อย เพราะว่าพอเราเล่นอย่างเงี้ยไปสักพักหนึ่งอะเออ สัมผัสได้จริงๆว่ามันหนัก ซึ่งตรงเนี้ยช่วยไม่ได้ เพราะว่าอะไร เพราะว่าแม้แต่ Nintendo Switch ที่เสริมจอยของผมเองนะ เวลาผมเล่นไปสักพักผมก็มีการเปลี่ยน วิธีการจับเหมือนกัน เพราะว่ามันหนักนะครับผม แต่ทีนี้เนี่ยสิ่งที่เป็นปัญหานะครับผมจริงๆเลยนะ มันคือเรื่องแบตเตอรี่นะครับ เอาอย่างวันนี้แล้วกันนะ วันนี้เนี่ยผมเล่นแล้วก็ชาร์จ Steam Deck นะครับผม ทั้งเล่นแบบไม่ชาร์จ แล้วก็เล่นแบบชาร์จนะครับผม รวมๆแล้วเนี่ยผมเล่นทั้งวันเลยนะวันนี้ ผมชาร์จ Steam Deck เนี่ยสามรอบเลยนะครับสามรอบเลยนะ ตอนมันยังไม่เต็มร้อยผมก็เล่น จนมันเต็มร้อยผมก็ถอดออกมา แล้วผมก็เล่น จนมันใกล้หมดผมก็เสียบชาร์จ แล้วผมก็เล่น ผมเล่นอย่างเงี้ยทั้งวันนะครับ ซึ่ง แบตมันหมดค่อนข้างเร็ว นี่ขนาด Dark Souls ผมปรับต่ำสุดนะ คือถ้าเกิดว่าอยากจะให้มันดีกว่านี้นะครับผมในการตั้งค่าเนี่ย คุณจะต้องไปตั้งค่าในส่วนของ Manual จี พี ยู Clock Control ตรงนี้นะครับผม ก็ไปปรับการหมุนของ จี พี ยู ลงมา แล้วก็ปรับกำลังวัตต์ลงนะครับ ซึ่งผมก็ปรับให้มันเหลือ การใช้ไฟ สิบ วัตต์นะครับ แต่ก็ยังรู้สึกว่าลดเร็วอยู่ หนักที่สุดเลยคือ Sekiro นะครับ เพราะ Sekiro เนี่ยตอนผมลองเล่นดูนะ ผมต้องปรับทุกอย่างสุดหมด ยกเว้นกราฟิกของเกมนะที่ปรับต่ำลงมานะครับ ส่วนเรื่องการใช้ทรัพยากรในเครื่องทั้ง จี พี ยู Clock Frequency หรือว่าวัตต์เนี่ย ผมปรับสุดทุกอย่างนะครับผม frame rate ไม่สามารถเลี้ยงได้ สี่สิบห้าสิบ เฟรมนิ่ง ๆ เหมือน Dark Souls แล้วปัญหาสำคัญคือแบตลดเร็วมากนะครับผม คือผมเป็นคนที่เล่นเกมอะแคร์ frame rate มากกว่าแคร์ตัวกราฟิกนะครับ เพราะนั้นกราฟิกผมไม่ได้ใส่ใจอยู่แล้ว แต่พอตอนเล่น Sekiro เนี่ยหูยมันสนุกมากเลยนะ แต่แบบ fight หนึ่งมันก็แบตลดไปเยอะมากแล้วอะเออผมก็เลยแบบว่า นิดนึงอ่ะคือเราก็รู้สึกว่าแบบเออมันมันไม่ค่อยเต็มอิ่มเท่าไหร่นะครับผม แต่ถามว่าเกมอื่นๆที่เล่นแล้วแบตสูบน้อยก็มีอย่างเช่น Little Witch Nobeta นี่ผมเล่นได้ยาวๆเลยนะครับผมแล้วก็เล่นจบแล้วด้วยนะครับผมหรืออย่าง Terraria ที่ไอตัวนี้เนี่ยปรับการใช้กำลังวัตต์ไฟลงเนี่ยมันก็ยังเล่นได้ดี หกสิบ เฟรมอยู่นะครับผมกราฟิกมันก็สุดอยู่แล้ว เพราะว่าเกมมันไม่ได้กินสเปคอะไรมากนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะสำหรับปัญหาผมไม่ได้มาทำ full review นะครับ อันนี้มานั่งพูดคุยอะไรเฉยๆนะ เพราะว่าเราก็มาบอกเล่านะครับผมเกี่ยวกับ Steam Deck ว่าใช้มา ห้า วันรู้สึกยังไงบ้างนะครับผมก็วันนี้นะครับเป็นวันที่ สิบสี่ นะครับ ก็เป็นวันเกิดผมเองนะครับผม Happy Birthday to me ซึ่งส่วนหนึ่งนะ เอาพูดเลย Steam Deck เนี่ย ผมก็นับว่ามันเป็นของขวัญวันเกิดผมเหมือนกันนะ เออ ถามว่าใครเป็นคนให้ ตัวผมเองครับ ตัวผมเป็นคนซื้อ Steam Deck ให้ตัวเอง คือผมรู้สึกว่าผมอะให้รางวัลตัวเองมาค่อนข้างเยอะหลังจากที่เริ่มทำงานนะครับ ผมได้เก็บ figure Light Shower นี่ผมมีเต็มเลยนะครับผมพวกของสะสมเกี่ยวกับ Light Shower ผมมีเต็มเลย ซึ่งส่วนหนึ่งก็ได้มาจากการทำงานด้วย แล้วก็ เอ่อผมจำเป็นที่จะต้องเก็บเงินในระยะยาวแล้วนะครับผม เพราะนั้นในเมื่อตรงนี้มันเป็นโอกาสใช่ไหมเราจะเก็บเงินแล้ว แล้วก็โอเคเอ่อ เดือนนี้เป็นเดือนสิงหา ซึ่งวันนี้เป็นวันเกิดผมด้วยก็ถือซะว่าอันนี้จะเป็นของฟุ่มเฟือยอย่างสุดท้ายที่ผมจะซื้อมาเพื่อให้ตัวเองละกันนะครับผมก็ขอบคุณมากขอบคุณตัวเองนั่นแหละนะครับเอาเป็นว่าหลังจากนี้นะครับก็อาจจะไม่ค่อยมีของรีวิวอะไรเท่าไหร่นะครับ แต่ก็จะเอาพวก Nintendo Switch กับตัวของ Steam Deck มาคุยให้ฟังบ่อยๆแล้วกันนะครับผม Switch เนี่ยเดี๋ยวเราจะมีพูดถึงกันใน วิดีโอหน้ามั้งนะครับผมที่คิดไว้น่าจะคุยเรื่อง ดี แอล ซี โปเกมอนที่กำลังจะมานะครับ ถ้างั้นนะครับผมก่อนที่เราจะจากกันไปนะครับผมเดี๋ยวเรามาอ่านคอมเมนต์กันนิดนึงนะครับผมก็สำหรับใครนะครับที่อยากจะถามหรืออยากจะคอมเมนต์อะไรนะครับก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะแล้วผมก็จะอ่านในวิดีโอถัดๆไปนั่นเองนะครับผมคอมเมนต์เนี่ยมีอยู่คอมเมนต์เดียวนะครับผมแต่ว่ามีการตอบกลับนะเป็นของท่านโกะนะครับผม Steam Deck ไลฟ์สดบน YouTube ได้ไหมครับท่านโต้จริงๆตรงเนี้ยท่านโกะแกถามผมใน live stream ไปแล้วนะครับผมอ่าแล้วก็มีคนมาตอบนะครับผมท่าน ซี เอช The Big One นะครับผมบอกว่าทำได้ครับถ้าลง Windows แต่ไม่ควรทำนะเพราะลำพังแค่รันเกมก็เต็มที่แล้วถูกต้องเลยครับผมตัว Steam Deck เนี่ยมันสามารถไลฟ์สดได้แต่ว่าลองคิดสภาพนะเราเล่นเกมซึ่งตัวสเปคของ Steam Deck เนี่ยมันไม่ได้แรงขนาดนั้นอยู่แล้วนะครับผมแค่มันเล่นเกมได้เนี่ยมันก็ถือว่าสุดๆของมันแล้วครับและถ้าเราไป stream อีกมันจะยิ่งหนักเลยนะครับผมยกตัวอย่างให้ชัดๆเลยนะครับ Steam Deck ของผมเนี่ยลง Discord เอาไว้นะครับแล้วบางทีผมนั่งข้างนอกอยู่อย่างเงี้ยผมก็เข้า Discord ไปกับอ่า The Gang ผมนะครับแล้วก็สกรีนจอนะครับผมเป็นเกมที่ผมเล่นอยู่อย่าง Dark Souls น่าเสียดายครับที่ Discord ไม่สามารถ stream อ่า Steam โอ เอส เนี่ยแบบทั้งจอได้นะครับผมได้เป็นเกมๆไปแต่เวลาเล่นไปสักพักหนึ่งเนี่ยมันจะตัดการ share screen เองนะครับผมตรงนี้ก็น่าเสียดายนิดนึงแต่ก็ โอเคแหละผมว่ามันก็สุดๆแล้วนะครับยิ่งถ้าเราไลฟ์สดบน YouTube นี่ยิ่งแล้วใหญ่เลยนะครับผมแต่อันนี้มันส่วนของ Steam โอ เอส นะครับถ้าเกิดว่าเป็น Windows มันก็จะทำได้อาจจะปัญหาน้อยกว่าตัว Steam โอ เอส แต่ว่ามันไม่ควรทำเพราะว่าเรื่องการใช้ทรัพยากรที่มันกินไปเยอะแล้วเว้นแต่ว่าท่านอยากจะ stream เกมเล็กๆอย่างเช่นอาจจะเล่น Terraria Mute Dash พวกนี้อาจจะนะอาจจะไม่รู้เหมือนกันครับอาจจะพอได้อยู่ แต่อย่าหาทำเลยจะดีกว่านะครับผม ก็ประมาณนี้กันครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ครับผมก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ part หน้าจะเป็นไรโปรดติดตามกันไว้ด้วยนะครับโอเค part นี้ขอตัวลาก่อนเจอกันใหม่ part หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายเจอกัน part หน้าครับ
ถ้าเกิดว่าชอบวิดีโอของผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมกันด้วยนะครับ และสำหรับใครนะครับที่อยากจะสนับสนุนผมนะครับก็สามารถทำได้ง่าย ๆนะครับผมโดยวิธีแรกนะครับคือการสมัคร Member นะครับผมมีตั้งแต่ราคา ยี่สิบ บาท สามสิบ บาท และ ห้าสิบ บาทครับ ส่วนวิธีที่สองนะครับคือการใช้ลิงก์ Shopee ของผมนั่นเองนะครับ เพื่อนๆสามารถเอาลิงก์ Shopee ของผมเนี่ยไปซื้ออะไรก็ได้แล้วแต่ที่เพื่อนๆต้องการเลย ก็จะถือว่าเป็นการสนับสนุนผมไปในตัวแล้วนะครับผม ส่วนวิธีที่สามนะครับผมเพื่อนๆสามารถที่จะ donate ตรงมาได้เลยนะครับผมอันนี้คือ คิว อาร์ Code พร้อมเพย์ของผมนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากจะ donate ให้กันโดยที่ไม่ต้องผ่าน YouTube นะครับก็สามารถที่จะมา donate ให้กันตรงนี้ได้นะครับผม part นี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ part หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ